CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย สวัสดีครับเป็นชื่อ eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำนะครับ 10 แผนที่เป็น formation 4-2-2 และก็ 4-3-1-2 ไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้ครับ ในเวลาที่ผมอัดคลิป อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ 25 กรกฎาคม 2568 นะครับ มีคนขอเข้ามาครับทั้ง ที่เป็น formation 4-3-1-2 และก็ 4-2-2 นะครับผมก็ได้รวบรวมทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่เป็น2 formation นี้นะครับในสัปดาห์นี้มาฝากพวกเราในสัปดาห์นี้นะครับคลิปนี้ขอสัก100ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นโดบายด้วยนะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นโดบายบายจารย์ต้องสามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ ช่องเป็นโดบายบายจารย์ต้องมีเพจ ให้พวกเราติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้องโอเคครับไปดูครับหลายคน แชทเข้ามาเยอะมากเลยครับทั้งคอมเมนต์ใน YT แล้วก็แชทเข้ามาในเพจนะครับพี่น้องโอเคครับซึ่ง เป็นเสียงเดียวกันเลยก็บอกว่าจานแอป eFootball Hub มันเป็นแม่งอะไรก็ไม่รู้ หาแผนก็ไม่เจออะไรแบบนี้ต้องพึ่งจานแล้วอะไรแบบนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวจารย์ต้องจัดให้นะครับว่า แต่ละแผนแบบไม่ต้องแต่งนะครับอยู่ทีมไหนกันบ้างครับโอเคครับทุกๆวันพฤหัสบดีนะครับแผนจะรีทุกๆสัปดาห์นะครับบางคนอาจจะคอมเมนต์มาว่าโอ้จานมีแต่นำเสนอแต่แผนเก่าๆในเมื่อ FC ขอมาผมก็จัดให้นะครับพี่น้องอาจจะมีทั้งแผนเก่าแผนใหม่ปะปนกันไปนะครับเพราะว่าทุกสัปดาห์แผนจะรีทุกสัปดาห์นะครับเพราะว่าแต่ละ สัปดาห์มันจะเปลี่ยนที่อยู่นะครับพี่น้องโอเคไปดูแผนแรกนะครับเข้าใจตรงกันนะครับขอไป FC ที่เข้ามาดูด้วยนะครับมันอาจจะ เป็นสิ่งที่น่าเบื่อนิดนึงนะครับโอเคไปดูแผนก่อน โอเคนะครับ ไปดูตรงนี้เลยครับ 4-2-2 นะครับพี่น้องตัวนี้จะเป็น 4-2-2 ที่มีปีก2ข้างกลางรับ2ตัวตัวนี้เทคนิคเอาไว้นะครับ แผนนี้กด default มาจะเป็น 4-2-2 ทันทีนะครับ ตรงนี้รหัสแผน 191 ครับพี่น้องกดไปที่สโมสรไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ ทีนี้ตามหานะครับทีวียุโรปนะครับแล้วก็เลือกที่ตรงนี้พี่น้อง ลีกสวิตครับกดเข้าไป ตามหาซับโอเคครับสโมสรบาเซลอาร์บีครับกดดันไป back กลับ ทีนี้ตามหาตัวนี้นะครับกด default ก็จะเป็น formation 4-2-2 การรับ 2 ตัวนะครับตัวนี้เป็นการรับ 2 ตัวนะครับพี่น้องหน้าคู่ แนะนำนะครับถ้าใครจะใช้หน้าคู่แบบนี้ ตัวหนึ่งเป็น goal poacher หรือตัวหนึ่งจะเป็น deep แล้วก็เป็นโฮก็ได้นะครับให้มันลงมารับบอลนะครับพี่น้องโอเคนะครับแต่ส่วนมากผมถ้าสมมติว่าผมใช้หน้าคู่ ผมจะเอา deep หรือโฮนะครับคู่กับ goal poacher นะครับพี่น้องสองข้างนี้ ถ้าเป็นปีแบบนี้นะครับ ตัวหนึ่งเป็น prolific winger นะครับหรือจะเป็น cross specialist แต่ส่วนตัวผมจะใช้ prolific winger ทั้งคู่ครับกลางรับ anchorman ฝั่งซ้าย เป็น box to box นะครับแบ็กใช้ defense ตัวหนึ่งแบ็กขวาเป็นสายบุกนะครับแล้วก็ตรงนี้ ครับ แนะนำ ให้เป็นบิวอัพตัวหนึ่งหรือจะเป็น destroyer quick ตัวหนึ่งนะครับถามนี้พี่น้องโอเคครับจัดไปครับ 4-2-2 ครับหน้าคู่กลางรับ2เทคนิคหลักเป็นเอาไว้ด้วยครับหลักแผน 191 ครับไปดูหมวด 4-3-1-2 กันบ้างครับนี่หลายคนคงมาถ้าอยากไล่แบบแผน original คือแผนนี้พี่น้อง long ball counter จ๋าๆเลย แผนนี้ก็ยอดฮิตเลยนะครับหลักแผน 272 ก็ไปที่สโมสรไป team setting ไปที่ไปทีมครับ ทีนี้ ให้พวกเราตามหาทวีปเซาท์อเมริกาครับแล้วก็เลือกที่ national ครับ ก็เลือกที่ทีมชาติโคลัมเบียและแผน 272 ก็ดันไป back กลับ ทีนี้ให้พวกเราตามหานะครับ ตัวนี้ครับกด default ก็จะเป็น formation 4312 นะครับหน้าคู่ แผนนี้กลางโคตรแน่นเลยครับ แนะนำเลยครับ ถ้าจะเล่นแผนนี้ 2 ข้างนี้เป็นแบ็กสาย defense จะดีเลยนะครับพี่น้องหรือจะเอา defense ตัวหนึ่งจะเอา attacking ตัวหนึ่งก็ได้ส่วนเซนเตอร์แบ็กไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับบิวอัพคู่กับ destroyer หรือถ้าจะใช้ off style ก็ได้นะครับแต่ต้องมีบิวอัพรองไว้พี่น้องโอเคครับตัวนี้กลาง anchorman ถ้าสมมติว่า เราใช้ กลางตัวเดียวต้อง anchorman เท่านั้นครับสองข้างนี้ตัวหนึ่งเป็น box to box หรือจะเป็นตัวหนึ่งนะครับเป็นสายโฮก็ได้ตัวนี้สายโฮเลยครับโอเคครับสายโฮที่สามารถยิงไกลดีส่งดีๆหน่อยหน้าคู่เหมือนเดิมครับตามสไตล์จารย์ต้องก็คือ goal poacher คู่กับ ไอ้พวกสายโฮสาย deep นะครับจัดไปครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter หลายแผน 272 ทีมชาติโคลัมเบียครับ ไปดูตัวนี้ครับ 4-3-1-2 ที่กลาง center field เรียงกันนะครับพี่น้องตัวนี้ถ้าใครใช้ possession game ครับแนะนำทีมนี้เลยลาดแผน 1-11-3 ก็ไปที่สโมสรไป team setting ไปที่ไปทีมครับ ทีนี้ให้พวกเราตามหาทวีปยุโรปนะครับแล้วก็ เลือกที่ซีรีส์เบเกทีแล้วก็ตามหาสโมสรที่3ลาดแผน 1-11-3 ครับกดดันไป back กลับ ทีนี้ตามหานะครับ กด default ไปโอเคจะเป็น formation 4-3-1-2 ใครจะเล่นแผนนี้ครับผมแนะนำเลย ต้องมีกลางรับตัวเดียวครับ หนึ่งตัวครับถ้าเป็น center field 3ตัวมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเป็น anchorman ตัวนี้เป็น box to box ฝั่งขวาเป็น hole player หน้าคู่ตาม step นะครับตัวนี้โฮสองข้าง เป็นสาย defense จบครับแผนนี้โอเคนะครับส่วน แผนนี้นะถ้าใครจะเล่นครับ ตั้งตัวนี้เป็นอัน defense ก็ได้หรือถ้าสมมติว่าเราไม่มีสาย anchorman ก็แนะนำให้ตั้ง anchoring ก็ได้นะครับพี่น้อง ตัวหนึ่งเป็น counter target ตัวนี้ตัวหนึ่งเป็น anchoring ก็ได้ครับจบครับพี่น้องเทคนิคหลักเป็น possession game หลักแผน1 11 3ครับโอเคครับไปดูหมวด 4 2 2 เปิดโมง gaming ครับกลางรับ2ตัว long ball counter นะครับพี่น้องโอเคไปดูแผนนี้จะเป็นยังไงนะครับ ลาดแผน 2 3 16ก็ไปที่สโมสรไป team setting ไปที่ไปถึงครับ2ตัวแรกครับเลือกที่ทวีป2อเมริกาแล้วก็ตามหานะครับพี่น้อง ลีกบราซิลที่เป็น2ครับ แล้วก็เลื่อนหาครับสโมสรที่16ครับสโมสรนี้เลยล่ะแผน2 3 16กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป นี่ครับ แผนนี้โนหนึ่งของเกมนี้เลยสัปดาห์นี้อยู่ทีมนี้ทีมเดียวนะครับพี่น้องจะใช้ long ball counter หรือก็ possession game ก็ได้นะครับลาแผน2 3 16แผนนี้ ผมได้แนะนำแนวทางการจัดทีมไปแล้ว2ข้างเป็น defense นะครับแม่งบุกแม่งข้างบนอย่างเดียวครับตัวหนึ่งเป็น จะเป็น creative playmaker ก็ได้หรือจะเป็น box to box ก็ได้ครับตัวหนึ่งจะเป็น สายโฮ โอเคครับตัวนี้เป็น goal poacher แล้วก็ deep หรือโฮก็ได้ครับแล้วก็ตั้งตัวหนึ่งเป็น anchoring ครับตัวหนึ่งเป็น counter target นะครับโอเคครับตัวนี้สายตัวนี้ครับ anchorman ครับตัวนี้เป็น box to box โอเคครับส่วน center แล้วแต่เราจะใช้ครับแต่ต้องมีบิวอัพกับ The Destroyer ก็ได้นะครับหรือจะใช้ off style ตัวหนึ่งแต่ผมว่าต้องมีบิวอัพโอเคนะครับแผนโนหนึ่งของเกมนี้เลยก็ว่าได้ครับอยู่ทีมนี้ทีมเดียวนะครับพี่น้อง 4 2 1 2 meta ครับหลาแผน 2 3 16 ครับ ไปดูตัวนี้ครับ แผน 4 3 1 2 นะครับ ตัวนี้เทคนิค long ball พี่น้องก็มาใหม่ในสัปดาห์นี้เลยล่ะแผน 2 2 15ก็ไปที่สโมสรไป team setting ไปที่เบติครับ ทีนี้ให้พวกเราตามหาทีมเซาท์อเมริกาแล้วก็เลือกที่ลีกบราซิล เลื่อนหานะครับ สโมสรนี้พี่น้องนี่ตัวนี้ครับลาดแผน 2 2 15 กดดันไป back กลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4 3 1 2 เหมือนเดิมครับ ตั้งกลางรับตัวหนึ่งจบครับโอเคนะครับตัวนี้ถ้าใครเล่น long ball จะจ๋าแนะนำทีมนี้นะครับลาดแผน 2 2 10มาครับพี่น้อง ไปดูอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้พลิกเคาน์เตอร์จะจ๋ายืนแบบนี้เลย 4 3 1 2 นะครับลาดแผน 1 4 6ก็ไปที่สโมสรไป team setting ไปที่ไปทีมครับ ทีนี้พวกเราตามหาทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ลีกอังกฤษครับ ตามหาสโมสรนอตติงแฮม RW ลาแผน 146 ก็ดันป่าย back กลับทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4312 เหมือนเดิมครับแนะนำตัวนี้ เป็นการรับนะครับ แล้วก็ตั้งอะไรต่างๆที่ผมแนะนำก่อนหน้านี้นะครับพี่น้องถ้าใครใช้ Quick Counter แนะนำทีมนี้เลยครับรหัสแผน 146 ครับพี่น้องบริตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ possession game จะจ้าครับรหัสแผน 4 77 ก็ไปที่ทัศโมสรโอเคนะครับ ทีนี้ไปที่เบติฟสติงไปที่เบติฟครับ ตามหานะครับพี่น้องเอเชียโอเชียเนียแล้วก็เลือกที่ national ครับ เลื่อนหาครับพี่น้อง ข้างล่างนะครับ ทีมชาติบังกลาเทศรหัสแผน 47 17 นะครับกด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 4312 โอเคครับแนะนำกลางรับ 1 ตัวจบเลยนะครับ ถ้าใครใช้เทคนิค possession game แนะนำทีมนี้เลยละแผน 47 17 ครับ ไปดู 4 2 2 ปีก 2 ข้างเปิดวงเกมมิมแบบปกตินะครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter แล้วก็เอาไว้ละแผน 186 ก็ไปที่ทัศโมสรไปทีม setting ไปที่เบติมครับ โอเคนะครับ ทีนี้พวกเราตามหาทีมยุโรปครับ แล้วก็เลือกที่ ตรงนี้เลยนะครับลีก เดอฝรั่งเศสครับ แล้วก็ตามหาสโมสรปารีส FC ครับรหัสแผน 186 กด done ไป back กลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 422 แผนนี้ครับทีเด็ดเลยเปิดมุม gaming จ๋าๆแนะนำการรับ ตรงนี้นะครับไม่ใช่ attacking ครับdefense ตัวหนึ่งสาย attacking ตัวหนึ่งนะครับ build up ตรงนี้แล้วก็จะเป็น off style หรือจะเป็นเดลิเทเยอร์ก็สุดเลยนะครับ แล้วก็ anchor man ตัวหนึ่งฝั่งซ้าย แนะนำนะถ้าใครจะเล่นแผนนี้ ตัวนี้กด default ไปไม่ต้องแต่งเลย แนะนำตัวนี้ ให้เป็น center midfield ครับ ดีเลยนะครับพี่น้อง แล้วก็เป็นสาย box to box เติมสุด แล้วก็ลงมารับสุดด้วย ปีกสองข้างเป็น prolific winger หรือจะใช้ prolific winger ข้างหนึ่งหรือแล้วก็cross specialist ข้างหนึ่งนะครับหน้าคู่เหมือนเดิมครับ goal poacher ตัวหนึ่งแล้วก็จะเป็นสาย hold สาย deep ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตั้งเป็น anchoring อีกตัวหนึ่งตั้งเป็น counter target นะครับโอเคครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter แล้วก็เอาไว้และแผน 186สโมสรปารีส FC ครับพี่น้องโอเคครับไปดูตัวนี้ครับ มาใหม่สัปดาห์นี้บัตรมานะครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter นะครับเป็น 4312 และแผน 161ก็ไปที่ทัศโมสรไปทีม setting ไปที่เบติมครับ ทีนี้ตามหาทีวียุโรปครับแล้วก็เลือกที่ ลีกเบลเยียม เลื่อนหานะครับพี่น้อง สโมสรอันเดอร์เลทครับและแผน 161 กด done ไป back กลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4312 กลางเรียงกันตัวหนึ่งครับแต่ตัวนี้ก็ เป็นสายกลางรับจบเลยนะครับ ถ้าใครใช้ long ball counter แนะนำทีมนี้รหัสแผน 161 ครับมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็น 422 พี่น้อง 422 ที่ยืนคล้ายๆกันกับ 4-1-3-2 นะครับ ตัวนี้เทคนิคหลักเป็น long ball แล้วก็ quick counter รหัสแผน 1 15 17 โอเคก็ไปที่สโมสร โอเคนะครับไปที่ base team setting ไปที่ base team ครับ ทีนี้ตามหานะครับทีมยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ ลีกโปรตุเกสครับ ตามหาสโมสรที่ 17รหัสแผน 1 15 17 กด done ไป back กลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 4-2-2 ครับแนะนำตัวนี้การรับ 1 ตัวจบเลยฝั่งซ้ายก็เป็น center field เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้ดีเลยนะครับ แผนนี้หน้าคู่เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ เป็น box to box ครับ ตรงนี้เป็น anchor man ครับ ตรงนี้เป็นโฮตรงนี้เป็น จะเป็นสาย cross specialist ก็ได้ หรือจะเป็นสาย prolific winger ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นสาย prolific winger มันจะ off style พี่น้องข้างหนึ่งถ้าใครอยากบุกมันๆก็ attacking man ทั้งคู่เลยครับ โอเคครับ ตามนี้ครับ long ball แล้วก็ quick counter รหัสแผน1 15 17 ครับ ไปดู 4-3-1-2 อีกตัวหนึ่งครับ ถ้าใครใช้ long ball จ๋าๆแนะนำทีมนี้รหัสแผน 177ก็ไปที่สโมสรไป team setting ไปที่ไปทีมครับ ทีนี้ตามหาครับที่ยุโรปนะครับ แล้วก็เลือกที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ตามหาสโมสรนี้นะครับ รหัสแผน 177 กด done ไป back กลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 4-3-1-2 อันนี้แบบ original เลยถ้าใครใช้ long ball หรือ long ball counter ก็แนะนำทีมนี้อีกทีมหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมครับ ตัวนี้ anchor man ฝั่งซ้ายเป็น box to box ฝั่งขวาเป็นโฮหรือจะเป็น box to box คู่ก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นโฮนะครับ ตัวนี้เป็น goal poacher ตัวนี้เป็น deep หรือ hole ก็ได้สองข้างแนะนำ เป็นสาย defensive ทั้งคู่ครับ ตัวนี้ build up ตัวนี้จะเป็น direct player หรือ off style ส่วนโกแล้วแต่เราจะใช้ถ้าใครอยากไม่อยากให้มันตัดบอลก็ใช้สาย defense จบนะครับพี่น้อง โอเคครับจากไปครับ 4-3-1-2 นะครับรหัสแผน 177 เทคนิคหลักเป็น long ball แล้วก็ long ball counter ครับพี่น้อง โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ 10 แผนที่เป็น formation 4-2-2 แล้วก็ 4-3-1-2 ไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้นะครับ ทุกๆวันพฤหัสบดีนะครับเผื่อผู้เล่นมาใหม่นะครับ ว่าทำไมผมนำเสนอแต่แผนเก่า แผนเก่าก็จริงครับ แต่มันอยู่คนละทีมอะไรแบบนี้นะครับ บางทีมนะ แต่บางทีมมันก็อยู่ทีมเก่า อะไรแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เพราะว่าทุกๆวันพฤหัสบดีเกมปิดอัปเดตแอปก็ปิดอัปเดต แล้วก็แผนก็อัปเดตด้วยนะครับพี่น้อง ผมก็จะอัพ หาแผนมานำเสนอรายสัปดาห์นะครับ ถ้าใครอยากได้แผนไหนเพิ่มเติมหาแผนไหนไม่ได้นะครับโอเคนะครับ ไปดูคลิปผมเก่าๆแล้ว มันเปลี่ยนไปแผนเปลี่ยนไปก็สามารถคอมเมนต์ขอเข้ามาได้นะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับก็บทกลับ